สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะมารีวิวเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้ว แต่ไม่ใช่ราคาที่แพงนักนะครับ ก็เกินหน้าเหรียญนิดๆนะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลนักสะสมคนรุ่นใหม่ด้วยกัน เพื่อได้รับทราบข้อมูลนะครับในส่วนของช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับ เพิ่งทำช่องมาก็ได้ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ หรืออาจจะถึงปีแล้วก็ได้จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ลงคลิปไปเกี่ยวกับเหรียญก็ 130 ต้นๆนะครับ 130 รายการประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะทำคลิปเกี่ยวกับรับซื้อและแนะนำนะครับ เพราะว่าช่องสมาคม ชาแนล ทำคลิปเกี่ยวกับการประกาศรับซื้อและก็การขายนะครับ ซื้อมาก็ขายไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับการคัดเหรียญนะครับ ช่วงท้ายๆนี้ช่วงปัจจุบันนะครับ ก็มาเน้นในเรื่องของการคัดเหรียญและก็ได้เหรียญมาก็ขายนะครับ จะไม่เน้นเหรียญราคาแพง เนื่องจากว่าเหรียญราคาแพงนักสะสมแบบธรรมดาไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่มีแน่นอนอย่างเช่นเหรียญ10 บาท 2 สีปี 2533 นะครับ เขาผลิตแค่ 100 เหรียญจะมาอยู่ในมือคนทั่วไปมันเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากว่าคนที่ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทปี 33 เท่านั้น ถึงจะมี แล้วมีในจำนวน 100 เหรียญที่ผลิตนี่ ใครมีเขาก็เก็บ จะไม่หลุดรอดแน่นอนนะครับ สร้างอยู่ประเทศนอก แล้วก็คงจะมอบให้เป็นที่ระลึกในส่วนของประเทศนอก อีกจำนวนหนึ่งที่เหลืออยู่ในประเทศไทยก็อาจจะไม่เยอะนะครับ คนประกาศรับซื้อก็ไม่เคยมีข้อมูลว่าได้ซื้อเหรียญพ.ศ. 2533 ชนิด 10 บาทนะครับ ก็ไม่เคยได้ยินนะครับ แต่เคยได้ยินท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านมาออกทีวี ท่านมีเหรียญหนึ่งนะครับ ท่านมีเหรียญหนึ่ง อันนี้ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับ แต่ก็คลิปก่อนๆก็เอ่ยชื่อไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าได้ดูในทีวี ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยท่านอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับ ที่มีเหรียญ 10 บาท ปีพ.ศ. 2533 แล้วก็เหรียญ 10 เหรียญ 5 บาท ปีพ.ศ. 2540 นะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ การซื้อขายหมุนเวียนอาจจะพบเจอบ่อยนะครับ เพราะว่าผลิตก็เยอะกว่า 10 บาทนะครับ ผลิต 1,000 เหรียญนะครับ ปี 40 นะครับ ดังนั้นผมจึงไม่ได้ไปเอ่ยถึง 2 พ.ศ. นี้นะครับ ผมจะไม่เน้นเรื่องเหรียญราคาแพง เหรียญโบราณก็เหมือนกัน เหรียญเก่าๆสมัยก่อนที่มีราคาเป็นแสน ผมก็ไม่เอ่ยถึง เนื่องจากว่าคือยังดูของปลอมไม่ออก ยังดูของปลอมไม่เป็นนะครับ ถ้าซื้อก็โดนแน่นอนนะครับ ดังนั้นจึงนิยมเล่นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนิดๆนะครับ อย่างเช่นเหรียญ 2 บาทสีทองนะครับ เหรียญ 2 บาทสีทอง ปี 51 นะครับ ปี 51 สภาพผ่านการใช้นะครับ นี่ก็ขายประจำนะครับ ขายประจำเหรียญละ 4 บาทนะครับ ขายประจำเหรียญละ 4 บาท ก็มีช่องที่ประกาศรับซื้อนะครับ อย่างชุดที่เห็นอยู่นี่ก็ส่งประเมินราคาหมดแล้ว ผ่านหมดแล้วเนี่ย แต่ทางช่องก็ยังบอกให้หาเพิ่มอีกอยู่นะครับ เพราะว่าจำนวนมันน้อยมันก็ไม่คุ้มค่าส่งนะครับ ผมจะบอกชื่อร้านที่ผมส่งประเมินก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นลูกค้าผมก็สามารถเอ่ยได้ เพราะเป็นลูกค้ามาตลอด ขายมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือช่องณสรานลมนะครับ ณสรานลมของสะสมนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมขายเหรียญเนี่ย ผมไม่เน้นราคาว่าผมจะต้องมีเหรียญราคาแพงที่ต้องขายนะครับ ผมก็ขายอย่างนี้แหละนะครับ มีเยอะๆก็ขาย รอบละ 1,000 2,000 นะครับ คือเหรียญ10 บาทนี่ก็ เนี่ย เหรียญละ20 บาทก็คือ เนื้อเกินมีเรือเนี่ยเหรียญละ20 บาทนะครับขายเป็นประจำ นะครับเหรียญที่ระลึก เหรียญละ15 บาทนะครับเหรียญที่ระลึกเหรียญละ15 บาทเหรียญพศ อย่างเช่น34 42 53นะครับ อันนี้ก็เหรียญละ15 บาทเหมือนกันนะครับ เหรียญ2 บาทปี50สีเงินนี่นะครับก็เหรียญละ10 บาท ขออภัยครับเหรียญละ5 บาทนะครับเหรียญละ5 บาท ก็ขายตลอดนะครับ อย่าว่าหาง่ายนะครับเนี่ย ทั้งหมดนี้เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ย ผ่านการคัดมาจาก จำนวนเงิน 100,000 บาทนะครับ แลกมา2 รอบแลกเหรียญมา2 รอบมาคัด นะครับ รอบละ50,000 บาทนะครับ ก็มาคัดดู นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เยอะ นะครับแต่ที่มีราคาที่พอที่จะ ขายได้ บ้างก็คือเหรียญ5 บาทปี46นะครับเหรียญ5 บาทปี46อันนี้ก็เหรียญละ400 บาทนะครับ เหรียญละ400 บาท นะครับ ซื้อเข้าก็ ประมาณ300 บาทนะครับขายออกก็400 บาท นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้ก็พระเศียรขวางนะครับ รุ่นนี้ก็ได้อยู่ประมาณสูงสุดนะครับก็ไม่เกิน300 บาทเหมือนกันนะครับ แต่กำลังจะ ส่งประเมินราคาหมดแล้วนะครับผ่านแล้ว แต่ทางร้านเขาบอกว่าให้หาเพิ่มอีกหน่อย มันยังไม่คุ้มค่าส่ง นะครับดังนั้น คลิปนี้จึงมาเป็นข้อมูลให้กับนักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการ ขายเหรียญ หาเหรียญคัดเหรียญ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีร้านไหนซื้อ นะครับ ร้านที่ซื้อเหรียญผมเนี่ย นะครับผมขายมาหลายรอบแล้ว นะครับ สำหรับเหรียญ ที่ทำคลิป รีวิวอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่มีราคาเกินกว่าหน้าเหรียญนิดๆนะครับ ไม่ได้เวอร์มากนะครับ อันนี้ผมก็ส่งขายมาตลอด แต่อีกร้านหนึ่ง นะครับที่ผมซื้อขายประจำตัวนั้นร้านนั้นเขาเป็นร้านสาขาของผมเอง ร้านเครือข่ายนะครับร้านเครือข่ายผมเองนะครับเขาจะเน้นแบบ เขานิยมแบบพระเศียรตรง แล้วก็ปีพศหายากแล้วก็เหรียญแปลกเออร์คอยต่างๆนะครับ อีกช่องนั้นนะครับผมสามารถเอ่ยชื่อได้ทั้งสองช่อง นะครับทั้งช่องเครือข่ายและทั้งช่องที่ผมขายประจำ นะครับ ผมว่ามันไม่น่าจะผิดนะครับเพราะว่าซื้อขายกันมันต้องรู้ข้อมูล นะครับเกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับ ช่อง แล้วก็ในส่วนของผมผู้ขาย เขาก็ซื้อจากผม นะครับ แต่ ข้อมูลของทางช่องที่เขารับซื้อนะครับ เขาไม่เปิดเผย ข้อมูลของผู้ขาย นะครับ เขาไม่เปิดเผยข้อมูลของผู้ขาย แต่ผมว่า ผมสมมุติว่าผมเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ผิดอะไรต่อกฎ ของ อะไรเนี่ยนะครับสำหรับผมผมอยากให้เอ่ยชื่อผมนะครับ ว่าผมขายให้กับช่องนั้นช่องนี้ร้านนั้นร้านนี้ อันนี้ผมไม่ปิดบังนะครับ ข้อมูลของผม ดังนั้น คลิปของผมนี่ถือว่าเป็นประโยชน์กับนักสะสม คนรุ่นใหม่ ทั้งหมดนะครับ ส่วนคนรุ่นเก่านะครับ นักสะสมรุ่นเก่าผมก็ไม่ขอพาดพิงนะครับ เพราะว่าเขาจะระดับ ครูระดับอาจารย์แล้วอย่างนี้นะครับ ผมก็อยากให้ข้อมูลกับนักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับ ผมชอบอย่างนี้นะครับสำหรับสไตล์ของช่องสมาคมชาแนล นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ